เอาวะ มาแล้วไอ้ตัน
อืม
ฟินาเล่ไป สวัสดีครับใครอะพิมมี่ ห้องแชทปะเนี่ย
อ่ะ
เฮียรู้จักกูเฉย
วัด ในด
ใช่ เอา ฟินาเล่กูไปไหนอะ
ำไข่
<laughs> ฟินาเล่กูไปไหน
มึงรู้จักอ่ะรู้จักมึงรู้จักเขาปะ
ไม่รู้ <laughs> เขาเป็นใครอะแต่ขอบคุณที่รู้จักนะ สวัสดีครับ
วัด
ขอบคุณนะที่รู้จักกัน เฮียรู้สึกมีคุณค่าอ้าว อ้าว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 เฮียเร็วเร็วจัด คิดว่ากูจะได้เปล่าตาเนี้ย
เอออ๋อไม่รู้อ่ะ วัดกันตอนเวลห้าไง เจอเซนน่าได้ป่ะ
ว่า เฮียขอเหอะนะเห็นหน้าตาเนี้ยมันต้องมาแล้วเว้ย เฮ้ย recurve bow มา สิ่งนี้มันเรียกร้องเว้ยตันมันกำลังเรียกร้องเราอยู่เว้ย พิมมี่เหรอ เฮีย อยู่ดีแล้วก็รู้จักเจอคนที่รู้จักเรา ไม่รีบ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  สำคัญคือ headliner
เจอเวลาปิดไฟเหงาอยู่อะ มันก็ได้แหละมันก็เล่นได้อะ
มันเขาเรียก Heartsteel อ่ะ โคตร high risk return เลย สวัสดีครับพี่คุง <laughs> ไอ้เหี้ย
ติมคู
ไอ้เหี้ย โอ้ย
เฮีย
เฉียบเฉียบ
กลายเป็นรู้จักหลายคนแทน
พี่กูกลายเป็นพิมพ์กูอีกแล้ว โอ้ย เฉียบเฉียบเหี้ย จำกูในด้านดีหน่อยไม่ได้เหรอ
คุงไง
เฉียบเลย แชท <laughs> กูเจอแชท นี่เล่นกูซะเฉียบเลยแหม โอ้ เจอรักว่ะ ข้างหน้าโคตรอึดอะ ก็เลยหาเฉียบ <laughs> สามก็พอแล้ว เฉียบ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 เลยนะ มากับเป็นตี้เหรอครับ มากับเป็นตี้เหรอครับ <laughs> โอเคได้อยู่ มาสามคนครับ ไอซันไปนอนแล้ว จี้เหรออ๋อเพื่อนไอซันเหรอเนี่ย
ไอ้ซันไปนอนแล้วอะ
อ๋อซันนอนแล้ว
ใครคือไอ้ซันวะ
ดูโอกูเองเว้ย
อ๋อ
ลาคอเซอร์
อ๋อนะลานคอเซอร์นะ
<laughs> ยี่แซวเขาอีก ปกตินอนเช้าเยี่ยกูไปแซวเขาอีก เรียนเช้าอ๋อ อ๋อ โทษทีไปแซวเขาเฉยเลย
มา เรียนอีกเหรอ
ซันอยู่
ลานคอเซอร์นะ
ใช่ลาคอเซอร์เขาเรียนช้าเอ้ยไม่เรียนช้าเขาอายุน้อยกว่า2 ปี
อ๋อ
ตอนนี้เขาปี 4แล้ว เหี้ยเจอคนรู้จักเฉย คือ เราจำเขาไม่ได้หรอกแต่เขาจำเราได้ เฮียมันมาได้ไงวะ เออแต่เราไม่เจอตัวอื่นเลยว่ะแย่แล้วแย่แล้ว
วัดกันตอนวิวห้า
อื
จะเจอซินน่าหรือว่า
ม ไม่ได้เล่นเอดหลอดแล้วมั้งอุตส่าห์ห้อยเผื่อบิดอะไรเงี้ย น่าจะไม่ได้บิดแล้ว ดูก่อนมีคนเล่นซ้ำกับกูเปล่า ทั้งสอง เมื่อกี้เห็นแบบทูดาเมจ หรือนั่นคือกูเอง อ๋อ IPU นะ ยังเป็นเคนเน่นอยู่เว้ยแต่ว่าเรายังพอได้ <coughs> อยู่บนว่ะ ไม่หวังของแล้วกัน ขอคาถาเวทอันเดียวเว้ย <coughs> เฮ้ย เฮ้ย กูเก็บได้ไหมเฮ้ยพี่อยากเก็บอ่ะอันเนี้ย เจนเบลด้วย
โอ้แต่
เก็บไปดีกว่าเฮีย เดี๋ยวมีคนแย่งเล่น นี่ต้องเร่งก็รู้แหละว่าปกติต้องเอาของก่อนเว้ยแต่ว่าแบบไอ้เหี้ย ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขอแล้วกัน
เบลก็ไม่แย่ได้วอร์มอก เอาละบุญจะส่งให้เจอเซนน่าหรือเปล่า
นั่นแหละคือปัญหา
ยังไงก็ต้อง รอจนกว่าจะเจอ
ทีนี้มันเร็วเนี่ย
อืม
เจอพีมี่แง่เลย
ใช้ซูเปอร์แฟนแบกเฉย
โอเคเจอล่างอยู่เพราะว่าอาจจะยังไม่เสียเลือดเยอะ พังเยอะตอนนี้พัง2คนเลย ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ
รอทวิตมั้งเนี่ย
เฮ้ย โอ้การเดียนมันอึดอะดิ มีทั้ง2 ตัว
มาอยู่ดี
แต่ต้องการนิโคอีกตัวหนึ่งเว้ยจะได้เล่นง่ายขึ้น
ดาเมจมันยังไม่มา ของมันยังไม่ใส่
<coughs> ทีมี่เขาไม่แพ้เลยอะ อ๋อเพื่อนน้องซันนี่เองเว้ย
รอบุญส่งมันเจอเซน
เออต้องการ คาถาเวท <coughs> Spell Weaver เจอแน่ๆและทรงนี้ หรือจะไปเจอข้างล่างเจอล่างก็ดีนะเจอบนแล้วเหนื่อย <laughs> เหี้ยเจอบน <laughs> จบเลยตรงนี้ เฮ้ยเออว่ะเฮียเขาหุ่นไว้ข้างหน้านี่ว่ะทำไมกูคิดไม่ได้วะ ชีพกูมันฉลาดน้อย โดนตบไป เฮียคิดไม่ได้โดนเลยเจ็บหนักด้วยอันเนี้ยโดน5ตัว10อ๋อโดน8โอเคโอเคโอเค พอได้อยู่ไหมพอได้อยู่ เจอหินปะเออเจอหิน เฮ้ยยังไม่เจออีกเหรอพี่ ผมรอพี่อยู่นะเซนน่าเนี่ย จะรีพิทไฟก็ได้แต่ขอแค่เป็นเซนน่า true damage ได้ยิ่งดี จะได้แบบพอกสีทีหนึ่ง ไม่งั้นเล่นเหนื่อยอ่ะ <coughs> มีโคอีกตัวหนึ่งอะดิ โอเคการเดียน แทน What the f โอเค นี่มา This one still better นะ มา พอได้อยู่ พอได้อยู่ <coughs> นี้ดีกว่า <coughs> เพราะว่าได้กรอบเพิ่ม อันนี้อะไรอะคาวเดเวอร์เหรอ
มัน มันก็เป็นซูเปอร์แมนแบบมึงอยู่มันจะเป็นอะไรก็ได้ปะ
หยิบมากว้างมากอะ PDA ก็ได้คาวเดเวอร์ก็ได้ แต่ทรงมาเหมือนคาวเดเวอร์นะ เฮีย การเดียน แผ่นหน้าโดนแน่ การเดียนโดนเนื้ออีกทีหนึ่งเอาให้โลกมันน้อยลง ไปเกตตอนการเดียนครบทุกตัวดีกว่า เฮ้ย กูดนะ เอาดิ รออะไรอ่ะ โอเค <laughs> ไม่น่าใส่ไอเทมเลย ไอ้เหี้ย <coughs> มี magnet ไหม ยี magnetic อยากได้
อืม ทำให้มันสามแทน
เออต้องทำให้มัน3เดียวแล้วอ่ะอย่างเงี้ย ต้องขึ้น6อ่ะ
อืม
ตาหนึ่งขึ้น6เลย โอ้ยทำไมพอเอาทีนี้ท่านมามันกระตุกอ่ะ โน้ตบุ๊กกระตุกเลย อะไรวะเนี่ย
นี่เครื่องร้อน
เฮียโน้ตบุ๊กไม่ร้อนนะตอนเนี้ย อยู่ในจุดที่รับได้แค่นี้เอง ยอมตอนนี้ช่วงนี้ยอมแพ้ไปก่อนไม่เป็นไร กูมีฮิวเว้ยขอแค่เสียสัก4เสียสัก5เงี้ยได้อยู่เว้ย รับได้ แพ้ให้ได้อยู่แล้ว ไม่ต้องซีเรียส เย้ โอ้โหนี่เยอะไปอันนี้เยอะไป <laughs> 12พอดี ไม่ลุ้นแล้วน่าจะยาก ไปเจอตัวล่างก็เจ็บเจอตัวบนก็เจ็บ เผื่อเจอลัก มาเว้ย <coughs> ไปลุมให้เพนทิออนตายก่อน สวย แต่ damage น่าจะสู้ไม่ไหว มันงัดของเต็มเลย โอ้โห ตันรัวๆ เฮ้ยโดนเจ็บจังอะ เจ็บมากเลยเนี่ย ตา10เลยนะ โอ้คาถาเวทแล้ว ก็ได้นะ นี่ก็ดีตัว ไม่เป็นไร <coughs> หาเวทก่อนหาเวทก่อน ตัวนี้ต้องการอย่างมาก คือไม่เจอ super fan เพิ่มเลยไงคือถ้าเจอ super fan มันจะดีกว่านี้เว้ยไม่เจอเพิ่มเลยอะ ต้องการอีโคอะ
นี่หาไว้เรื่อยเดี๋ยวก็เจอ
นาเหรอ โอ้ไม่เจอเซนน่าเลยเว้ย เซนน่าไปไหน ไม่มีคนเล่นนี่นา ต้องการแค่3ตัวจริงๆนะ3ตัวอยู่เว้ยแต่ยังไม่เจอเลย <coughs> มีจากกาลีแล้วเป็น KDA ด้วยวะเนี่ย
หยิบไปเมื่อกี้เปล่ายากะลีอะ
ใช่ใช่ใช่อยู่เมื่อกี้ โอเคไม่ต้องขายยาโอเพื่อทำกินแล้ว เซน่า bro let me get you 2 3 star <coughs> เซน่า เซน่า โหต้องลงมาถึงนี่เลยเหรอ <coughs> นี่ก็ได้นะแต่ไม่เอานี่ดีกว่า ต้องการไอเทมต้องการพลังโจมตี โอ้เจอพีมี่ ตัวตึง เขาแรงอะดิ เขามีเฮดไลเนอร์เหรอเนี่ย
น้ำสติลสโนบอล
snowball จริงอันเนี้ยโคตรเร็ว อ๋อได้ไปนี้เบนเนอรี่แอร์ดรอป เล่นคนละสายกันเน้นเล่นยาวๆให้ผมได้มีชีวิตรอด อันนี้มีสิทธิ์ได้ที่หนึ่งเยอะเนี่ยแบบแม่งไม่แพ้เลย แต่ไทยท่านได้แค่ตังค์แค่หนึ่งเหรอ อ๋อไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะ
เติมเลย
ได้ตังค์น้อยลง โอ้โซแบดนะไม่เจอเลย <coughs> เจอนีโคแล้วแต่ไม่มีสล็อตให้มัน เพราะว่าต้องหาเซนหน้าอยู่ <coughs> เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยเข้าสู่ช่วง ลำบากลำบน นี่ว่ะ80 850เร่งโลก เซนนา Where are you มึงไปไหนฮัลโหล กูจะตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเฮียถึงข้างหลังง่ายมาก เซนหน้าไปไหนครับ <coughs> ต้องไกลแค่ สองตัวเท่านั้นเองให้ผมไปได้หรอ ไอ้นี้เซนนา แพ้ที่มิกิตานะ มาทิว โหยดีหมดเลย ตีหรือป้องกัน อันนี้เล่นยาวๆดีกว่า มือแล้วกัน อันนี้ดีกว่า ไอ้เหี้ย เส้นหน้ากูไปไหนอะ
ได้3-0
เซนนา Where are you now โอ้แตกไอ้เหี้ยแทงหลัง <coughs> เฮียต้องการเซนหน้าเฮียไปไหน Where are you ตัวเดียว เฮ้ย ตัวเดียว
เฮียมีคนเล่น เวลลิล่า
นั่นดิ เร็วจัด เซนนา just need you one แล้วกูจะไปเลยกูจะ go on แล้วกูจะไม่ไปไหนแล้วไอ้เหี้ย <coughs> คาเดเวอร์ พอได้เซนหน้าปุ๊บกูลงลิเลียอีกตัวหนึ่งซูเปอร์แฟนเด้งไอ้เหี้ยไม่ต้องหาของเพิ่ม สบาย แต่กูจะตายแล้วดิ เหี้ยเลือดเหลือ30ถึงกูจะเชื่อมั่นใน KDA เอ้ย True Damage นะแต่กูก็เริ่มไม่ไหวแล้ว เนี่ย ผ้าของแข็ง พาเวทได้เปล่าเอ้ยผ้ากันเวท โอ้ย เซนหน้าไปไหน เอา <coughs> ไอออนิกสปาร์ก็ดี อยากเผื่อของไว้ชง อากาลีอยู่หรอกแต่ กูจะไปถึงหรือเปล่า 30ให้มึงถึงแค่30เท่านั้นแหละ
ไม่มา
หายแล้ว อีกทีเดียวอีกทีเดียว <coughs> ทีเดียวโบทีเดียวเว้ยที่ตัวเดียวเอง เร็ว เฮียทีเดียว8แล้วกูยัง6อยู่เลย เฮ้ยเฮีย เฮ้ย มันไม่เจอจริงหรอ เฮีย everything just go on นะ มันไม่ไหวอะเนี่ยกูเจ็บจัดเลย โอ้โหไม่งั้นเฟสหน้ากูม่องแล้วนะไม่เหลือนะ เฮ้ย โอ้ยเฮีย อ๋อต้องลงมึงก่อนนี่หว่า <coughs> โอเค
ขึ้นเจ็ดได้ทูดาเมจ
ไม่รู้ละไม่กล้าเสี่ยงละไอ้เหี้ย <coughs> เอาวะ เออ มันต้องอย่างนี้สิ ไอ้เหี้ย กูไปแพ้อยู่ตั้งนาน เพราะหาเซนหน้าไม่เจอ โห เหี้ยมันไม่น่าเป็นอย่างนี้เว้ย ขอเกาะ ไททันรีโซฟมาแล้ว ขอเกาะกระตันเวท ได้ไททันรีโซฟ แล้วก็ได้ไอออนิกสปาร์คเล่นง่ายแล้ว หลังเนี้ย ตากูบ้างแล้วพวกมึง ใครทำอะไรกูไว้นะ โดนกูเช็ดหมดอะ ทิ้ง That's not a bad idea นะเนี่ยทำอย่างเงี้ย ไอเดียที่แย่เลย ก็ ไม่ได้โยโร่นะ แต่ว่าแบบไอ้เหี้ยมันเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยเว้ย การทำอย่างเงี้ย
โอ้มาแหละ
เอาล่ะกูต้องเลือกแล้วกูจะเจอใครเว้ยระหว่างตึงน้อยกับตึงมากแค่นั้นเอง แต่ผลสรุปคือตึงทุกคนไม่มีคำอื่นละ ยังไงก็ตึงเลี่ยงไม่ได้ โอ้โหเรื่องก็อึดเลย ไหวไหมเนี่ยไหวไหม ไม่ไหว
แทง
โอ้กูตาย
จิมมี่ชิวๆเก้าไปแล้ว
เจอใครก็เจ็บนะเจอใครก็เจ็บ เพราะว่ามันแข็งกันหมดเลย ขอแค่ที่สี่ก็ได้เว้ยไม่ต้องแบบที่หนึ่งเฮียหรูหรามาเห่าเลยเฮียนี้กูไม่เอาอะไรมากเลย คือแบบหาเซนหน้าเจอช้ามากๆ คือถ้ามันเจอเร็วกว่านี้มันจะไม่ใช่อย่างนี้เลย มันเจอช้าไง โอเค รอดอยู่ Still not bad
มีไทนี่ไททันแตกไปเลย
อะไรนะ
นี่มีไทนี่ไททันแตก
ใช่ใช่มีไทเนียไซทันคอยประคองไว้อยู่ ย้ายฝั่งดีกว่า
คือที่หนึ่งอะป่า เจอน่าจะระเบิดเลย ทั้งจินทั้งเคทลิน เอเรียว
โอ้ย เวล 9แล้วด้วย
โอ้ยเสียแล้วอะ
โอ้ยากกว่าเดิมเลยทีนี้ เศร้าเกิน
แข็งหนาด้วยดิ ตายแล้วปะเนี่ยน่าจะระเบิด
ตายแล้วล่ะดูทรงนะ ไม่รอด เฮีย เฮีย ครับ ไปแล้ว จบแล้ว
มาทูดาเมจ
GG ครับ <laughs> ไอ้เหี้ยกูโดน GG ด้วยไอ้เหี้ย
ระเบิดก่อนได้ตาทูดาเมจ